กินข้าวไปนำคุยไปนำเนาะจ้ะพี่น้อง เอฟ ซี ใหม่ๆ คนที่เขาเข้ามาเมืองใหม่ๆน่ะ เขาก็สิมีคำถามว่า ยายมอง เจ้าเคยมีผัวมาก่อนบ่ มีลูกบ่ ยายมองแต่งงานตอนอายุยี่สิบห้าจ้ะพี่น้อง แต่งงานแล้วก็มีลูก ตอนนี้ลูกสาวยายมองอายุสามสิบ เขาก็มีครอบครัวมีชีวิตเป็นของเขาเลยเนาะ ยายมองก็หมดห่วง แต่ว่าความเป็นแม่ก็ยังห่วงอยู่จ้ะพี่น้อง ก็ยังติดตามชีวิตของเขาอยู่ เขาก็เฮ็ดงานกรุงเทพอะจ้ะพี่น้อง ช่วงที่ ยายมอง มีแฟนเป็นคนไทย ก็จะบ่ได้สวีทหวานแหววแบบนี้หรอกจ้ะ ตั้งแต่ยายมองแต่งงานมามีลูกยายมองก็เฮ็ดงานนำ เลี้ยงลูกนำ แล้วก็เอาลูกไปให้ย่าเลี้ยง แล้วก็เอามาให้แม่ยายมองเลี้ยงนำเนาะ แต่ส่วนใหญ่ลูกยายมองก็สิอยู่กับย่ายายมอง อยู่ชัยนาท อยู่อำเภอมโนรม ย่ายายมองเป็นคนจีนจ้ะ ดีดีเลยจ้ะพี่น้อง แฟนคนไทยยายมอง ตั้งแต่ก่อนแต่งงานแล้วจ้ะพี่น้อง เขาจะมีความเป็นเจ้าชู้ คำว่าเจ้าชู้ของเขาเนี่ยเขาบ่ได้ตามจีบผู้หญิง แฟนยายมองเป็นคนอัธยาศัยดี เขาเป็นช่างไฟ อัธยาศัยดี ผู้ใดอ่า จะให้ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ไปซ่อมไฟ ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ไป ก็สิมีผู้หญิงมาติดหลาย หลังๆ หลังๆนี่ก็ มีกิ๊กมีเกิกหลายจ้ะพี่น้อง อู้ย หลายแฮงเนื้อหอม ได้ยินข่าว จากเพื่อนร่วมงานนี่ล่ะว่ายายมองข้อยเห็นแฟนเจ้านี่ซ้อนผู้หญิง ไปเบิ่งหนัง ไปกินข้าวอยู่หม้องหั้น ไปกินข้าวอยู่หม้องนี้ ยายมองก็ว่า โอ๊ย บ่เป็นหยังดอก เขาก็ อาจสิเป็นหมู่กัน ยายมองก็ว่าจั่งซั้นเนาะ แต่ว่าเรื่องมัน เรื่องของเรื่องนี่มันได้ยินได้ฟังมาโดน บัดนี้ ตอนนั้น ยายมองคืออยู่ที่ทำงานเดียวกันเนาะ บัดนี้ แยกกันที่ทำงาน เขาเฮ็ดงาน ที่จับได้มีสองรอบ มีสองเทื่อ ตอนเขาเฮ็ดงานอยู่สระบุรีกับกรุงเทพ เดี๋ยวเว้าเรื่องสระบุรีก่อน ปกติ ยายมองก็สิทำงานอยู่ต่างจังหวัด ถ้าสิเข้าไปหาลูก ไปเยี่ยมลูกอยู่ชัยนาท ยายมองก็สินัดเขาให้มารับอยู่ บขส. ยายมองก็สินั่งรถไป บขส. สระบุรี มันเขาก็รับไปหาลูก แล้วก็กลับมาแยกย้ายกันทำงาน บัดนี้ มื้อหนึ่งยายมองไปแบบบ่บอก ก็ไปพ้อเขาอยู่กับผู้หญิงจ้ะพี่น้อง ผู้หญิงนั่นก็เฮ็ดงานอยู่ที่เดียวกันกับเขา เป็นคนอำเภอน้ำเกลี้ยงศรีสะเกษนี่ล่ะ บัดนี้ก็ ยายมองก็บ่ได้เว้าอิหยัง แล้วก็ ได้ยินข่าวว่าเลิกลากันไป บัดพอเขาย้ายไปอยู่พระรามสี่ กรุงเทพ พอยายมองไปหาลูกก็นัดพ้อกันอยู่หมอชิต เขาก็สิพายายมองไปหาลูก แล้วก็ส่งยายมองขึ้นรถ แล้วก็ยายมองก็กลับมาเฮ็ดงาน บัดนี้มีมื้อหนึ่งยายมองไปกรุงเทพพระรามสี่ ยายมองไปกรุงเทพไปหาเขาโดยที่บ่บอกเขา ยายมองก็เห็นเสื้อผ้าของผู้หญิงอะเต็มอยู่กันแบบเป็นครอบครัวอยู่กันมาดนแฮง แต่ก็ได้ข่าวว่า เขาแอบไปแต่งงานกันนั่นน่ะ จ้ะ เรื่องของเรื่องยายมองก็เลยเห็นยายมองก็บ่ได้เว้าอิหยังหลายดอก แต่ว่ายายมองก็ถามผู้หญิงว่า เดี๋ยวคลิปนี้มันสิยาว เดี๋ยวคลิปหน้ามาต่อเลยจ้ะพี่น้อง มาต่อเรื่องนี้ล่ะ